บทที่สาม ถูกฟ้าผ่า หมดปัญหาเรื่องคน สมภารองค์ใหม่ก็เริ่มการพัฒนาวัด พวกชาวบ้านที่อยากได้บุญต่างพากันมาช่วยคนละไม้คนละมือ ยกเว้นพวกผีการพนัน ซึ่งไม่สามารถเลิกเล่นได้ ถึงจะไม่ไปเล่นในโบสถ์ ก็ไปหาที่ใหม่เล่นกันต่อไป นอกจากชาวบ้านตำบลบ้านแป้งซึ่งเป็นคนในท้องที่แล้ว ลูกศิษย์กรรมฐานจากวัดพรหมบุรีก็ตามมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการพัฒนาวัดด้วย พวกเขารู้จักแบ่งเวลา วันโกน วันพระปฏิบัติกรรมฐาน วันธรรมดาช่วยสมภารพัฒนาวัด ถึงฤดูทำนา ก็ไปทำนา เพราะเป็นอาชีพที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ เมื่อเห็นคนบ้านอื่นตามมาเรียนกรรมฐานกับสมภาร คนพื้นบ้านก็พากันมาขอเรียนบ้าง นางโถและนางแต้ม เป็นแม่ครัวหุงอาหารเลี้ยงผู้ที่มาปฏิบัติ ครั้นพวกชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธามากขึ้น ก็ส่งลูกหลานที่อยู่ว่างๆ ให้มาช่วยทำครัว นางโถและนางแต้มจึงมีโอกาสได้เข้าปฏิบัติบ้าง วัดป่ามะม่วงมีต้นไม้ขึ้นรกรุงรัง โดยเฉพาะหลังวัด ซึ่งเต็มไปด้วยต้นตาล ขึ้นระเกะระกะไม่เป็นระเบียบ พระเจริญต้องจ้างคนมาตัดโค่นทิ้ง แล้วเริ่มถมที่ ที่บริเวณที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ท่านนึกถึงโยมยาย ที่ให้หาบดินมาวัด ถ้าชาวบ้านทำตามโยมยายกันทุกคน บรรดาหลุมและบ่อในวัดก็คงจะไม่มี ท่านก็จะไม่ต้องเสียเงินจ้างค่าแรงที่เขาจ้างกันวันละสองบาท ท่านก็ให้วันละสิบสลึง ญาติโยมจะได้มีกำลังใจมาช่วยงานวัด เพราะได้ค่าแรงสูงกว่าที่อื่นห้าสิบสตางค์ โยมยายทิ้งมรดกไว้ให้ท่านมากมาย ส่วนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ท่านยกให้นางจำแลง โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องบำรุงเลี้ยงโยมมารดา และโยมบิดา ให้ได้รับความสุขตามอัตภาพ จนกว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับดับชีพไปสู่สัมปรายภพ สำหรับเงินทองและของมีค่าอื่นๆ ที่เป็นสังหาริมทรัพย์ ท่านตั้งใจจะเก็บไว้เป็นทุนเกื้อหนุนพระศาสนา ให้วัฒนาถาวรสืบไป โยมยายจะได้ส่วนกุศลผลบุญในการนี้ด้วย ชั่วเวลาไม่นานนัก ชื่อเสียงของพระเจริญก็ระเบอไปทั้งตำบลบ้านแป้ง และตำบลใกล้เคียง ว่าท่านเป็นพระนักพัฒนา ซึ่งนอกจากจะพัฒนาวัดเก่งแล้วก็ยังพัฒนาคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ พวกชาวบ้านที่ไปเรียนกรรมฐานกับท่าน ได้นำการปฏิบัติมาใช้ ในการประกอบสัมมาอาชีวะ พวกที่คอยเกียจคร้านงอมืองอเท้า ก็ขยันทำมาหากินมากขึ้น แต่ก็ยังมีคนอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ยอมรับการพัฒนาจิต มีชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างเลื่อนลอย หมกมุ่นมัวเมาในอบายมุข จนมิอาจกลับเนื้อกลับตัวได้ คนพวกนี้พระเจริญก็ปล่อยให้เป็นไปตามกรรม คนที่ไม่รักแม้กระทั่งตัวของตัวเองแล้ว ใครจะไปสั่งสอนให้เสียเวลา ไม่ใช่ว่าจะมีกรรมแต่ญาติโยม พระเองก็ต้องมีกรรมเหมือนกัน โดยเฉพาะพระที่ชื่อเจริญ เพราะได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้มากมาย สมัยเมื่อเป็นเด็กไว้ผมแกละ กระทั่งโตเป็นหนุ่ม ตัดแกละออกแล้วก็ยังไม่วายซุกซน เพราะไม่เชื่อว่ากรรมมีผล มีวิบากจริง ต่อเมื่อกรรมมาให้ผลนั่นแหละ จึงยอมเชื่อ วันพระแรมสิบค่ำ เวลาบ่ายสี่โมง พระเจริญกำลังสอบอารมณ์ให้กับญาติโยมอยู่ที่กุฏิ นางโถและนางแต้มนั่งแถวหน้า ห่างจากอาสนะประมาณหนึ่งวา ญาติโยมคนอื่นๆนั่งถัดออกมาทางด้านนอก สามเณรเฉลียวกำลังดายหญ้าอยู่ในสวนดอกไม้ หลังกุฏิ จู่ๆฟ้าก็มืดลงทั้งที่ไม่มีเค้าว่าฝนจะตก พระหนุ่มรู้สึกแปลกใจ มองออกไปนอกกุฏิ ก็เห็นต้นไม้ไหวเอนอยู่ราวกับลมพายุ สงสัยจะเป็นฝนหลงฤดู ท่านพูดกับญาติโยม แต่อีฉันว่ามันยังไงยังไงอยู่นะท่าน นางโถว่า ยังไงยังไงน่ะมันเป็นยังไง ท่านแซงยาว อีฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เอ๊ะ ทำไมหน้าท่านดูดำอย่างนั้น หรือว่าอีฉันตาฝาดไป พูดพลางยกมือขึ้นขยี้ตา ยังไม่ทันเอามือลงก็ได้ยินเสียงเปรี้ยง ดังสนั่นหวั่นไหว ทุกคนตกใจ หมอบลงพร้อมกันราวกับนัด มีแต่พระเจริญเท่านั้นที่ไม่ได้หมอบ เสียงท่านร้องบอกว่า โยม ฟ้าผ่าอาตมาเข้าแล้ว ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเลย ญาติโยมจึงพากันเงยหน้าขึ้น ก็เห็นสมภารยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่จีวรไหม้ไปครึ่งผืน ตามเนื้อตัวและแขนขา มีรอยไหม้ปรากฏอยู่ กลิ่นไหม้คละคลุ้ง ฟ้าสว่างจ้าขึ้นฉับพลัน ฝนไม่ตกสักเม็ด น่าอัศจรรย์นัก ท่านเป็นยังไงบ้าง นางโถถามอย่างเป็นห่วง แสบไปทั้งตัวเลยโยม โอ้โห ฟ้าผ่าเป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านยังมีอารมณ์ขัน ทั้งที่ยังปวดแสบปวดร้อน อย่างนี้น่ะยังไง ท่านเห็นนางเมขลากับรามสูรหรือเปล่า คนถามคือนางแต้ม ไม่มีเลยจ้ะโยม ไม่มีรามสูร ไม่มีขวาน นางมณีเมขลากับแก้วก็ไม่มี อาตมาก็นึกว่าน่าจะมีรามสูรขว้างขวาน ท่านตอบขันขัน แล้วมีอะไรล่ะจ๊ะ ท่านเห็นอะไร โยมที่นั่งหลังนางโถถามอย่างอยากรู้ ตอนอาตมามองออกไป เห็นต้นมะม่วงกับต้นมะปรางไหวเยิบๆเหมือนกับโดนพายุ และแสงสีเขียวกับแสงสีแดงก็พุ่งเข้ามาชนกับเสียงดังเปรี้ยง อาตมาก็ปวดแสบปวดร้อน จีวรไหม้ไปครึ่งผืนอย่างที่โยมเห็นอยู่นี่แหละ พระหนุ่มเล่า รู้สึกตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ จนต้องกำหนดในใจว่า ตื่นเต้นหนอ ตื่นเต้นหนอ และแถมด้วย ปวดแสบปวดร้อนหนอ ปวดแสบปวดร้อนหนอ เจ้าประคุณ เป็นบุญตาเหลือเกินที่ได้เห็นพระถูกฟ้าผ่า นางแช่มพูดพร้อมยกมือขึ้นประนมเหนือศีรษะ อ้าวโยม นี่หมายความว่ายังไงกัน อาตมาถูกฟ้าผ่าเกือบตาย โยมกลับว่าเป็นบุญที่ได้เห็น ท่านแซงดุทั้งที่นึกขำ ถ้าไม่ให้ว่าอย่างนั้น แล้วจะให้ว่ายังไงล่ะจ๊ะ ที่อีฉันว่าเป็นบุญตา ก็เพราะท่านไม่เป็นอะไรมาก แล้วบารมีของท่านก็ช่วยคุ้มครองพวกลูกศิษย์ได้ ถ้าท่านไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ พวกเราก็คงถูกฟ้าผ่าตายกันทั้งหมด แต่นี่ท่านรับเคราะห์แทนพวกเรา และเพราะท่านมีบารมีสูง จึงไม่เป็นอะไรมาก นางอธิบายค่อนข้างแจ่มแจ้ง จริงครับท่าน ผมก็เห็นด้วยกับแม่แช่ม โยมผู้ชายตะโกนมาทางด้านหลัง ทุกคนดูสนุกตื่นเต้น ขณะที่ท่านปวดแสบปวดร้อนแต่เพียงผู้เดียว อ๋อ พูดอย่างนี้พอฟังได้หน่อย นึกว่าพวกโยมพากันเยาะเย้ยอาตมาเสียอีก แต่ก็อย่าไปคิดว่าอาตมาไม่เป็นอะไรมาก นั่นเป็นเรื่องจากบารมี เพราะว่าถ้าว่ากันตามจริงแล้ว เป็นเรื่องของกรรมมากกว่า อาตมาถูกฟ้าผ่าก็เพราะกรรม กรรมอะไรครับ บุรุษคนเดิมถามอีก กรรมที่ชอบสาบานนะสิ อยากฟังไหมล่ะ อาตมาจะเล่าให้ฟัง อยากจ้ะ อยากครับ ทั้งโยมหญิง โยมชายร้องขึ้นพร้อมกัน สมภารหนุ่มกำลังจะเล่า ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากข้างนอก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมถูกฟ้าผ่า เสียงเณรเฉลียวนั่นเอง ทุกคนจึงลุกตามสมภารออกไปหลังกุฏิ เณรเฉลียวนอนหมอบอยู่กับพื้น มือยังถือจอบดายหญ้าตัวสั่นเทิม ก้มหน้าลงติดดิน เพราะตกใจอย่างแรง งุนงงอยู่พักใหญ่ๆ จึงได้สติ และร้องขอความช่วยเหลือ ขณะที่สมภารกำลังจะเล่ากรรมฐานที่ถูกฟ้าผ่าให้โยมฟัง อะไรกันเณร อ้าว หลับหูหลับตาร้องอยู่นั่นแหละ ไหนลุกขึ้นสิ แล้วลืมตาดูชัดๆ ว่าใครถูกฟ้าผ่ากันแน่ สมณเณรวัยย่างสิบเก้าลืมตาขึ้นก่อน แล้วจึงค่อยๆลุกขึ้นนั่ง สำรวจตามเนื้อตัวก็ไม่เห็นรอยไหม้ จึงมองไปที่สมภาร ภาพที่เห็นทำให้ท่านหัวเราะกาก นั่นสมภารถูกฟ้าผ่าหรอกเหรอ ผมนึกว่าผมเสียอีก ยังจะมีหน้ามาหัวเราะ เห็นแล้วใช่ไหม ว่าใครกันแน่ที่ถูกฟ้าผ่า เห็นแล้วครับ สมภารองค์ใหม่ถูกฟ้าผ่า ท่านยังคงหัวเราะ ครั้นนึกได้ว่า เป็นการไม่สมควร จึงประนมมือแล้วกล่าวคำขอขมาลาโทษ เออผมผมผมขอโทษครับ ผมตกใจมากไปหน่อยเลยปั้มปั้มเป๋อเป๋อ ท่านออกตัว เธอสอบตกแล้ว แสดงว่าที่เรียนกรรมฐานไปนั้น ไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ เธอสอบตกยังไม่เป็นท่าเลยเชียวละ ท่านได้โอกาสแก้แค้น มีอย่างที่ไหนเป็นลูกวัดแต่มาเยาะเย้ยสมภาร ครับ ผมสอบตกจริงๆด้วย ขอโอกาสสอบซ่อมนะครับ แต่ผมก็ถือว่าเป็นบุญตา ที่ได้เห็นท่านสมภารถูกฟ้าผ่า บุญตายังไง เพราะเท่าที่ผมรู้มา คนถูกฟ้าผ่าไม่มีใครรอดชีวิตสักคนเดียว แต่ท่านสมภารเป็นคนแรก ที่ถูกฟ้าผ่าแล้วยังดุลูกวัดได้ บารมีท่านมากเหลือเกิน เน้นเฉลียวพูดคล้ายๆกับนางแช่ม ทั้งที่รู้ว่า มีคนพูดอย่างนี้มาก่อน ท่านบอกว่าไม่ใช่บารมีแต่เป็นเรื่องของกรรม ท่านกำลังจะเล่าให้พวกเราฟัง ก็พอดีได้ยินเสียงเณรร้อง นางแช่มบอกกล่าว ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตฟังด้วยนะครับ เณรเฉลียวบอกพระเจริญ ดูเหมือนทุกคนต้องการจะฟังสมภารเล่า ไม่มีใครเป็นห่วงเป็นใย ไถ่ถามอาการปวดแสบปวดร้อนของท่าน กำลังเผชิญอยู่ อย่างน่าน้อยใจ อ้าว ใครจะฟังก็เชิญมาทางนี้ พระเจริญบอกแล้วก็เดินนำพวกเขาไปยังกุฏิ เมื่อญาติโยมนั่งกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจึงเริ่มต้นเล่า แต่ก่อนอาตมาไม่เชื่อเวรกรรมมีจริง ตอนเป็นเด็กก็เลยก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก ชอบขโมยเงินโยมยาย พอถูกจับได้ก็ไม่ยอมรับ แถมสาบานขอให้ฟ้าผ่าตาย โยมยายจึงเล่าเรื่องยายมาเฟืองให้ฟัง อาตมาชักกลัว ตอนหลังก็เลยสาบานว่า ขอให้ฟ้าผ่าเฉยๆ เพราะกลัวจะตายอย่างยายมาเฟือง ยายมาเฟืองแกถูกฟ้าผ่าตายเหรอครับ เณรเฉลียวถาม ท่านนั่งใกล้กับสมภารมากกว่าคนอื่นๆ ถูกแล้ว ถูกฟ้าผ่าตั้งสามครั้ง สองครั้งแรกไม่ตายหรือจ๊ะ นางแต้มถาม นั่นสิ ฉันว่าท่านสมภารแน่แล้ว ยังมีคนแน่กว่าท่านอีกหรือนี่ นางแช่มรู้สึกพิศวง ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ใครจะแน่เท่าอาตมาล่ะ พระเจริญถือโอกาสคุยทับ อาการปวดแสบปวดร้อน เหมือนทุเลาลง เมื่อได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโยมยายของท่าน แล้วทำไมฟ้าต้องผ่าสามครั้งล่ะจ๊ะ เมื่อคุ้นเคยกับท่านนางก็เปลี่ยนจากเจ้าคะมาเป็นละจ๊ะ อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าโยมโถอยากทราบก็ต้องไปถามฟ้าดู ท่านตอบยิ้มยิ้ม ไม่เอาหรอกจ้ะ อีฉันกลัวถูกฟ้าผ่า นางโถรีบปฏิเสธ โยมเป็นคนชอบสาบานหรือเปล่าล่ะ เคยสาบานกับใครไว้ว่าให้ถูกฟ้าผ่าไหม ไม่เคยจ้ะ เพราะอีฉันไม่เคยพูดเท็จ แล้วก็ไม่เคยลักขโมยของใคร ก็เลยไม่ต้องสาบาน นางโถตอบซื่อๆ ดีแล้ว ไม่งั้นจะต้องเป็นเหมือนยายมะเฟือง โยมยายเล่าให้อาตมาฟังว่า ยายมะเฟืองแกเป็นคนชอบสาบาน อะไรอะไรก็บอกขอให้ฟ้าผ่าตาย ทุกครั้งที่ฝนตกฟ้าร้อง แกจะกลัวมาก ถึงกับลงไปนอนแอบในตุ่มน้ำ แต่แล้วก็หนีกรรมไม่พ้น ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงที่ตุ่ม แกตายคาที่ ตัวดำเป็นตอตะโกเลย ตอนเขาเอาแกไปเผา พอวางโลงศพลงที่เชิงตะกอน ฟ้าก็ผ่าลงมาเป็นครั้งที่สอง เผาเสร็จ ลูกหลานกำลังจะเก็บอัฐิ ฟ้าก็ผ่าลงมาอีกเป็นครั้งที่สาม คนก็เลยพากันเชื่อว่า ผู้ที่ชอบสาบานให้ฟ้าผ่าตาย นั้นจะต้องถูกฟ้าผ่าตายเข้าสักวัน ฟังเรื่องของยายมาเฟือง อาตมาก็ชักกลัว ตอนหลังก็เลยสาบานว่า ขอให้ฟ้าผ่าเฉยๆ อาตมาว่า ขอให้ฟ้าผ่าตาย เมื่อกี้นี้ก็คงจะเอวังไปแล้ว ท่านเล่ายิ้มยิ้ม และท่านสมภารเป็นอย่างไรบ้างครับ ต้องไปหาหมอหรือเปล่า เณรเฉลียวถาม เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าสมภารได้รับบาดเจ็บ เพราะถูกฟ้าผ่า ไปทำไมให้อายหมอล่ะ เกิดหมอถาม ฉันก็ต้องเล่าความเป็นมาให้ฟัง หมอเขาก็เลยรู้ความลับฉันน่ะสิ ภิกษุวัยยี่สิบเก้าตอบ แล้วที่ท่านเล่าให้พวกอีฉันฟัง ท่านไม่อายเหรอจ๊ะ นางแช่มถามซื่อๆ หากก็ทำให้พระหนุ่มเจ็บจี๊ดๆเข้าไปถึงในอก อายสิ เพิ่งจะรู้สึกอายก็ตอนที่โยมถามนี่แหละ แม้เล่นถามแบบนี้อาตมาอายแย่นะสิ ถ้าอย่างนั้น อีฉันก็ต้องขอโทษท่านด้วย ที่ทำให้ท่านอาย ยกโทษให้อีฉันด้วยเถอะจ้ะ นางกราบปลกปลกสามครั้ง เอาเถอะ อาตมายกโทษให้ แต่ก็อยากจะฝากญาติโยมว่า ขอให้เชื่อเถอะ เวรกรรมน่ะมีจริงอย่างแน่นอน อาตมาไม่เชื่อ ก็ยังต้องเชื่อ ขอให้มันสร้างกรรมดีเอาไว้ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ชัดเจน กรรมดำมีวิบากดำ กรรมขาวมีวิบากขาว กรรมดำคือกรรมชั่ว กรรมขาวคือกรรมดี ส่วนวิบากแปลว่าผล ท่านถือโอกาสสอนที่เราพูดกันบ่อยๆว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใช่ไหมครับ อุบาสกถาม ถูกแล้ว อันนี้ก็เป็นคำสอนของพระพุทธองค์เช่นกัน มาจากคำบาลีว่า กัลยาณการี กัลยาณปาปการี จะปาปกัง สมภารหนุ่มช่วยขยายความ แล้วการปฏิบัติกรรมฐาน กับการทำบุญเลี้ยงพระ อย่างไหนจะได้บุญมากกว่ากันจ๊ะ นางแต้มถาม โยมว่าอย่างไหนได้บุญมากกว่าล่ะ ท่านย้อนถาม อีฉันไม่ทราบหรอกจ้ะ ถ้าทราบจะถามท่านสมภารหรือ อุบาสิกาวัยห้าสิบเศษย้อนบ้าง อีฉันว่าปฏิบัติกรรมฐานได้บุญมากกว่า เพราะทานได้บุญน้อยกว่า ศีลก็ยังได้บุญน้อยกว่าภาวนา นางโถตอบ ถูกของโยมโถ การปฏิบัติกรรมฐานจัดเป็นภาวนามัย สูงกว่าศีลมัย และทานมัย แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องทำให้ครบทั้งสามอย่าง สมภารอธิบาย แล้วจู่ๆนางแต้มก็ถามขึ้นว่า เอ ท่านสมภารสังเกตไหมจ๊ะ ว่าทายกแกไม่เคยเข้ากรรมฐานเลย อีฉันเคยชวนแกก็ไม่ยอมมา จริงด้วย แกชอบทำทานอย่างเดียว นางแช่มเสริม ทานเทินอะไร แกได้แต่บอกบุญเรี่ยรายเงินจากคนอื่น ตัวแกไม่เคยออกสักเฟืองเดียว และแบบนี้จะได้บุญไหมจ๊ะ ท่านสมภาร นางแต้มถาม นางรู้จัก มัคคนายก และแอบฟังสังเกตมานาน การทำบุญมีถึงสิบแบบ ถ้าทายกเขาไม่ออกเงินของเขา แต่มีจิตอนุโมทนากับคนอื่น เขาก็ได้บุญเหมือนกัน เรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย หมายถึงบุญสำเร็จด้วยการยินดี ในความดีของผู้อื่น พระเจริญพูดแบบเป็นกลาง ตั้งแต่มาอยู่ที่วัดนี้ ท่านก็ยังไม่เคยให้นายหมั่นควักเงินออกจากกระเป๋าของตัวเองมาทำบุญเลยสักครั้ง เคยแต่เรี่ยรายจากคนอื่น ดังที่โยมแต้มพูดมานั่นแหละ ท่านสมภารครับ ผมจะไปเอายาหม่องมาทารอยไหม้ให้นะครับ สามเณรวัยย่างสิบเก้าบอก โอ้ย ถ้าทำอย่างนั้นก็ยิ่งแสบไหม้ใหญ่นะสิ ไม่ต้องรอกขอบใจ ท่านนึก ค่อนในใจว่าเณรเฉลียว ช่างไม่เฉลียวสักนิด ท่านสมภารจ๊ะ เมื่อกี้ที่ท่านว่าทำบุญมีถึงสิบแบบน่ะ อีฉันอยากทราบจ้ะว่ามีอะไรบ้าง นางโถพูดขึ้น ยังไม่ทันที่สมภารจะว่ากระไร สตรีวัยหกสิบเศษก็เดินเข้ามานั่งอยู่แถวหลัง มีชายหนุ่มอายุประมาณยี่สิบมาด้วย คนทั้งสองพากันกราบท่านสามครั้ง โยมมาจากไหน ขยับขึ้นมานั่งข้างหน้าเถอะ ญาติโยมช่วยหลีกทางให้ด้วย ท่านบอกญาติโยมที่นั่งอยู่ก่อน ไอ้หนู เอ็งนั่งตรงนี้แหละ ให้ป้าเข้าไปคนเดียวพอ สตรีผู้นั้นบอกหลานชาย และหล่อนก็คลานไปที่ญาติโยมที่มานั่งแถวหน้า สมภารหนุ่มมองหน้าหล่อน รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในที่สุดก็นึกออก ครูร้อยช่างนั่นเอง ตายแล้ววะ จะจำเราได้ไหมนี่ สาธุ อย่าให้จำได้เลย มิฉะนั้นจะต้องเกิดแผ่นดินไหว หรือไม่ก็ถูกภูเขาไฟระเบิดขึ้น ที่วัดป่ามะม่วงเป็นแน่แท้